อย่างไรก็ตามข้อแรกก็คือสำหรับสถาปนิกวิศวกรที่จะออกแบบตึกสูงเนี่ยในอนาคตอาจจะต้องคำนึงถึงรูปลักษณ์ของอาคารยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นและเป็นญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นอาคารเนี่ยจะรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหมดเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้สวยเลยถูกไหมฮะเขาก็ถือว่ารูปทรงมันสมมาตรไม่กลมก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรอย่างเงี้ยมันจะป้องกันได้ดีกว่าแต่ย้ำ รูปร่างอื่นก็ป้องกันได้ดีนะครับแต่มันมีจุดอ่อนสู้กับไอ้ที่สมมาตรไม่ได้นี่ก็คือเรื่องหนึ่ง ทำให้วิศวกรสถาปนิกต้องพึงระวังและเพราะวันนี้ภัยแผ่นดินไหวเป็นภัยของคนไทยและคนกรุงเทพไปแล้วนะครับอันนี้ข้อแรกข้อที่สองนะครับวัสดุที่ใช้ก็ต้องเป็นวัสดุที่นะครับต้องเข้าใจได้คอนกรีตนะครับอาจจะต้องมีกำลังสูงขึ้นในบางกรณีการเสริมเหล็กนะครับอาจจะต้องมากขึ้นในบางกรณีนี่ตัวอย่างครับเป็นเรื่องของรายละเอียดเราต้องมาระดมสมองแล้วก็ใช้เวลาไม่น้อยทีเดียว